สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับพบกับผมนนท์นะฮะ วันนี้มาอยู่เกม Lost Star Lost Sata Lostsaga นะครับถ้าอ่านไม่ผิดนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ถามใครเลย นะครับผม นะ คือเกมเนี่ยวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะเดือนสามนะฮะห้าแปด คือเกมเขามีอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์เนี่ย ก็เกี่ยวกับตัวนี้ฮะนะ แหมมันช่างสวยสดงดงามจริงนะครับแล้วถ้าแต่งผู้หญิงเนี่ยโอ้โหแม่งแบบสุดยอดนะฮะ มาเขาก็มีแบบ คืออันนี้คือแบบว่า สี่ร้อย ห้าสิบ บาท นะครับก็คือจะได้ตัวนี้ถาวรไปเลยฮะ แล้วก็เออมีอันนี้คือมาสุ่มเอาฮะ ส่วนในพวกนี้ก็คือ หกหมื่น นี่ก็จะเออเป็นพวกของของไอเนี้ยละมั้งนะฮะ ส่วนอันสุดท้ายนี่ฮะจะได้ทั้งหมดเลยครับโอ้โหแบบ อันนี้มันเจ๋งจริงว่ะแม่งพันกว่าบาท นะฮะ ส่วนตัวผมฮะไม่มีตังค์นะไม่มีตังค์ ผมซื้ออันเนี้ยฮะนะซื้อสุ่มอันนี้มันจะสุ่มหมดเลยนะครับตั้งแต่อันแรกยันสุดท้ายเลยนะครับผม นะ คือสุ่มสุ่มว่าจะได้อะไรนะครับผมซื้อมาสี่อันฮะ นะก็หมื่นหมื่นสอง หมื่นสองก็ร้อยยี่สิบบาท ร้อยยี่สิบบาทโอเคเราจะมา ลุ้น มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ต้องต้องมันต้องอยู่ อุปกรณ์ฮี เฮ้ยฮิชิบหายละ อ๋อ มาอยู่ในฮีโร่ถ้าเออกูซื้อฮีโร่แล้วกูไปดูอะไรไปดูอุปกรณ์ไอ้บ้า มาอยู่ฮีโร่ในแพ็กเกจนะฮะ โอเค สี่อันมา ของที่ได้ก็มี ไอตัวนี้มันชื่อตัวอะไรวะ นั่นไงไม่ได้ทำการบ้านไปแล้วฮะ เฮ้ยเอาว่าแม่งแหมชอบมากเลยตัวนี้ฮะผมไปซื้อแบบ ใช้พีโซซื้อนะฮะมาเล่นสองชั่วโมงรู้สึกว่าชอบมากเลยนะครับผม โอเคมันก็ได้มี สองถึงสามสิบ ชั่วโมง แล้วก็ถาวร แล้วก็เป็นแพ็คของของใส่ของมันอ่ะเออ และอันสุดท้ายนี่ perfect pack เลยฮะ โอ้โห แม่งกลัวจะไม่ได้ดิสี่อันนี้ไม่ได้ได้ง่ายๆนะ เกมนี้นี่ไม่ได้ได้ง่ายๆนะฮะนะ ลุ้นทีนี่เยี่ยวเหนียวเลยทีเดียว ผมว่าไม่ได้หรอกวะ นะอ่ะอันแรกก่อนเลยได้อะไร ได้สองชั่วโมงครับโอ้ยอันแรกกูก็เฮี้ยแล้ว โอเคอันที่สอง อืมสองชั่วโมงครับนะอ่ะสี่ชั่วโมง อ่ะ เอาเอาเอาให้สบายใจเลยอ่ะ เอาสองชั่วโมง โอเคครับนะผมรู้ชะตากรรมนะครับนะจริงๆผมรู้ชะตากรรมแล้วไอ้ ไม่ได้ กูได้ โอ้ย โอ้โห โอ้โห ขอชื่นชมหน่อยฮะรับเลยครับนะ อือหือ โอ้โห อันสุดท้าย ได้มาแล้วโอ้โหไม่ต้องเสียสี่ร้อยอ่ะโอ้โหแม่งแจ๋วว่ะ ไม่ต้องเสียสี่ร้อยห้าสิบอ่ะ นะครับได้ตัวนี้มาแล้วแม่งโคตรคุ้มใจโอ้รถผ่านช่างแม่งครับโอเคแม่งสเล้งด้วยไอ้เหี้ยโอเคครับ โอเคโอเค แหมที่จริงผมก็อยากไปนะไองาน แหมไบเทคบางนา อยากไปเอาโค้ดมาเหลือเกินนะฮะช่างมันเถอะโอเค ไปไม่ได้ฮะไม่มีตังค์นะฮะ โอเคครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมแล้วกันนะครับแล้วก็ ใครที่เล่นเกมนี้อยู่เนี่ยก็ถ้าเจอก็อย่าลืมทักกันนะครับชื่อ มิสเตอร์นอนนี่ เอ็น ที พี นะครับผมโอเควันนี้ขอผมนนท์ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ